สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้านิยายนะคะ อันนี้เป็นเรื่องใหม่นะคะ มีชื่อเรื่องว่าไฟรักค่ะ แต่งขึ้นโดยคุณขึ้นช่ายนะคะ ขอบคุณค่ะ แต่งตามจินตนาการของผู้แต่งนะคะ แต่งเพื่อความบันเทิง เป็นโลกสมมุติขึ้นนะคะ ไม่สมเหตุไม่สมผล โปรดใช้ดุลพินิจในการรับชมรับฟังค่ะ เสนอเป็นตอนที่10นะคะ เชิญเข้ามารับฟังได้เลยค่ะ ตอนนี้อยู่ในประเทศนี้นะคะ อันนี้ก็ ท่านตาก็ได้เจอกับเหลนๆแล้ว ก็คือจะพูดสั้นๆว่า ท่านตานะคะ ก็คือเป็นทวดนั่นเองนะคะ แต่ก็จะเอาแบบง่ายๆให้เด็กจำได้นะคะ เด็กๆก็เข้าไปกอดไปหอม ต่างฝ่ายก็ต่างดีใจตื่นเต้นกันใหญ่ๆ ฉันก็ปล่อยให้ลูกๆเล่นอยู่ที่บ้านกับทวดๆนะคะ ส่วน ฉัน ก็ไปทำงาน ก่อนไปทำงานก็บอกไว้ว่าห้ามดื้อ เชื่อฟังปู่กับย่านะคะ ครับ ค่ะ ก็เด็กๆก็รับปากเนาะ ฉันเข้ามาทำงานก็คือก็มีคุณยายมาด้วยนะคะ แล้วก็คนของคุณยายเนาะ ฉันเข้ามาทำงานคือพูดง่ายๆ ในตำแหน่งที่ปรึกษาสารพัด ปัญหานะคะ ก็คือพูดง่ายๆเป็นที่ปรึกษาเนาะ ตำแหน่งนี้ไม่ขึ้นตรงกับใครนะคะ จะรับคำสั่งโดยตรงจาก ทางนั้นล่ะค่ะ ทางท่านตาเนาะ เป็นการทำงานที่แปลกนะ แล้วก็มาฟัง ปัญหาหลายๆอย่างนะคะ เท่าที่ฟังคนของคุณยาย คุณยายก็กลับไปแล้วนะคะ มาแนะนำตัวสถานที่คือที่ทำงานเนาะ แล้วก็กลับไปดูแลท่านตาที่บ้านแล้ว ไปอยู่กับเด็กๆ เท่าที่ฟังคนของยายบอก คือ ท่านผู้นำก็ยังเป็นท่านตา แต่ท่านตานั้นชรามากแล้ว แล้วก็ยิ่งมีปัญหาเข้ามาตลอดหลายๆปี จนปีเนี้ยที่ได้ไปตามพวกเรามา ก็เพราะว่ามีโรคความดันนะคะ ก็คือทำให้แบบ คือหมดสติไปเนาะ ก็ทำงานทำการไม่ได้ ท่านก็ไม่สามารถทำงานได้นะคะ และก็คือทุกคนก็ลงความเห็นว่าให้ไปตามฉันกลับมา ก็สรุปก็เป็นแบบนี้นะคะ ฉันเป็นที่ปรึกษาหารือ ก็คือสรุปแล้วก็คือกลายเป็นที่ปรึกษาไม่ขึ้นตรงกับใครนะคะ คอยสะสางปัญหาทุกอย่าง เมื่อคืนนะคะ ก็ได้ปรึกษาหารือกับยาย จนได้ข้อสรุปอันดับแรก คือสิ่งที่ต้องทำก็คือติดต่อกับธนาคารโลก ที่เราไป กู้หนี้ยืมสินก็คือมันไม่ใช่เราเนาะ ก็คือแบบพูดง่ายแบบคนก่อนที่เขาทำไว้อะ เพื่อชดใช้หนี้สินที่ค้างและดอกเบี้ย ถ้าปล่อยไว้นานดอกเบี้ยมันจะแพงมากเลยนะคะ มันจะทบต้นทบดอกเนาะ ก็คือ ปรึกษาหารือกันละ ก็มาทำสัญญา ขึ้นมาใหม่ ก็คือ ในวันเนี้ย ก็มันมีตัวแทนของธนาคารคอยแบบ พูดง่ายๆเขาก็คอยมาทวงหนี้ของเขาอยู่ ก็พูดง่ายๆก็เปิดตัวให้เข้ามานะคะ ก็ทำสัญญา ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ให้เงิน โอนเงินชดใช้หนี้สิน เคลียร์ปัญหาหนี้สินดอกเบี้ยทุกอย่าง หมด ไม่มีเหลือแล้วนะคะ แล้วก็ทำสัญญาขึ้นมาใหม่ก็คือ เพิ่มความปลอดภัย ฉันก็พูดขึ้น ก็มีทนายความมีแบบ พยานหลักฐานเยอะแยะนะคะ นอกจากฉันชื่อจุดๆๆนามสกุลจุดๆหน้าตาแบบนี้นะคะจำไว้ มาขอกู้ นอกจากนั้นทางคุณไม่ต้องปล่อยเงินกู้นะคะ ก็คือบอกไว้ทุกๆธนาคารเนาะ ถ้าคุณปล่อยฉันก็จะไม่รับผิดชอบ ชดใช้หนี้แล้ว ตกลงก็จบปัญหาไปนะคะ แยกย้ายกันไป อันนี้ก็จบหนึ่งปัญหาแล้วค่ะ ต่อมาทางเรา คืออยากจะบอกว่าทางประเทศเนี่ยมีเงิน แล้วก็มี ก็มีทะเลสาบที่เป็นแบบน้ำเอาไว้น้ำจืดน่ะที่ใหญ่ที่สุดในทวีปนี้นะคะ แต่ขาดคนลงทุน ในการทำหลายๆอย่าง ก็คือดูจากปัญหาแล้ว เพราะต่างคนต่างไม่สนใจประชาชน คิดว่าพวกประชาชนนั้นมีเงินมีทอง แล้วเป็นไงคะ มาถึงตอนนี้มีเงินมีทองมีทรัพยากร แต่ทุกอย่างก็หมดลงไป เพราะทรัพยากรนั้น คือมันมีทั้งทองแล้วก็บ่อน้ำมัน แล้วก็เพชร พลอย ก็คือก็ให้พวกนักลงทุนนะคะ เข้ามาหามาขุด จนหมดทรัพยากรพวกเนี้ยหมดลงไปแล้ว ที่เหลือไว้เนี่ยก็คือเอาไว้แค่บ่อน้ำมันเอาไว้ใช้ในประเทศนะคะ จะไม่มีการแบบส่งออกแล้ว แล้วก็สัญญา การทำเหมือง ทำบ่อทอง บ่อเพชร บ่อน้ำมันนี่ก็จบสิ้น มาได้ครึ่งปีแล้ว ก็คือยกเลิกสัญญากับทุกๆบริษัทแล้วนะคะ เราจะไม่ ทำการขุดเจาะกันอีกต่อไป ทุกอย่างก็หมดลงนะคะ หมดสัญญาแล้วค่ะ ก็คือพอไม่มีแบบ พวกต่างชาติเข้ามาลงทุนความยากจนก็กลับมานะคะ แล้วก็เป็นยุคที่ประชากรก็เพิ่มขึ้นเนาะ แต่ก่อนมีประชากร แค่ ไม่ถึงล้านนะคะ แต่ทุกวันนี้ก็คือจะถึง2ล้านละ การทำการเกษตรก็คือ พื้นดินมันก็เสื่อมโทรมในการแบบขุดเจาะทั้งหลาย คนที่เขามีความมั่งคั่งนะคะ เขาก็ เรียกได้ว่าร่ำรวยเนาะ เขาก็ย้ายออกไปตั้งรกรากที่ต่างประเทศกันหมดแล้วค่ะ คนรวยเนาะไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่ประเทศอ้าแขนรับนะคะ มาต่อค่ะ อันนี้ก็คือต้องมาคิด แก้ไขปัญหาเป็นอันดับต่อมานะคะ จะทำยังไงให้ประชาชนนั้นเชื่อมั่นในตัวผู้นำ คือต้องเรียกความเชื่อมั่นกลับมาฉันคิดเนาะ คือสรุปแล้วก็จะให้ท่านตาออกสื่อนะคะ ตามงานต่างๆที่เป็นวันสำคัญของประเทศนะคะ ออกงานกับยายของฉันนั่นเอง เรื่องนี้ต้องกลับไปปรึกษาทั้งสองท่านก่อนนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขอศึกษางานเอกสารแต่ละ ปัญหาก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็อันดับแรกก็ต้องกู้ระบบกู้งานใหม่นะคะ ก็คือจัดระเบียบระบบใหม่ ก็จบจากทางชั้นไปก่อนนะคะ ขอตัดมาทางพี่แว่นของเราก่อนนะคะ ก็มีข่าวด่วนส่งมาจากลูกน้องก็คือพวกองครักษ์ ว่าลูกๆและภรรยาเดินทางพร้อมคุณปู่คุณย่า มายังประเทศนั้นก็คือประเทศที่ผมทำงานอยู่นะครับ ก็คือย้ายมาอยู่เนี่ยลูกๆกับภรรยาแล้วก็ปู่ย่าได้7วันแล้วครับ คือที่ข่าวมาช้าเพราะมันเป็นความลับ VIP บวกบวกบวก สืบยากมากนะครับ คือไม่มันเป็นความลับระดับชาติเนาะ ผมดีใจมากกะจะออกไปหา แต่มันมีปัญหาคือทุกคนมาดูสภาพของตัวผมก่อนนะครับ จะอธิบายให้ฟัง ตัวของผมนั้นก็คือยังจำสภาพของตัวเองไม่ได้เนาะ ถ้าภรรยาเห็นตอนนี้ก็คงจะจำไม่ได้เหมือนกัน ตั้งแต่ออกมาจากโรงแรมวันนั้นจนถึงวันนี้ผมยังไม่เคยตัดผมโกนหนวดโกนเคราเลยนะครับ สภาพก็จะคล้ายๆพี่ๆที่อยู่แบบเลี้ยงอูฐตามทะเลทรายนั่นแหละครับ เสื้อผ้าก็ใช่ ก็มันเป็นแบบทางประเทศนี้นะคะ มันเป็นแบบทางทะเลทรายเนาะ เสื้อผ้าเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ทรงผมอะไรก็จะประมาณนี้เลยครับ เส้นผม ยาวยาวถึงแบบหัวไหล่เลยนะครับ หนวดเคราก็ยาวลงมาถึงกลางอก คือมันเป็นกรรมพันธุ์นะครับ เพราะว่า เส้นผมทางบ้านเราเนี่ย ทั้งยาวเร็ว ทั้งดก ทั้งดำนะครับ ไม่อยากจะโม้ เมื่อมองสภาพตัวเองในกระจกแล้ว <laughs> จึงตัดสินใจโกนหนวดโกนเครา แล้วเสร็จต่อไปคือไปเข้าร้านตัดผม เราไปห้างกันดีกว่าครับวันนี้ ครบหมดทุกอย่างแล้วหล่อใสเร้าใจกว่าเดิมอีก พอเดินออกมาจากร้าน หรือแม้แต่อยู่ในร้านนะครับ ก็มีทั้งสายตาแบบ โอ้โห มีแต่คนจับจ้องนะครับ มองผมเป็นตาเดียว ผมก็หันหลังกลับเข้าไปในห้างต่อนะครับ ทำการโพกหัวปิดหน้า เหลือแค่ลูกตาที่ใส่แว่นอยู่ แค่นี้ก็จบแล้วครับ กลับมาปลอดภัยเหมือนเดิม ผมนั้นยังรักษาเนื้อรักษาตัวจากทุกคน ถ้าพูดรวมๆ พูดให้ดูดีก็คือทั้งกายและใจแม้แต่ความคิด ผมยังมั่นคงต่อภรรยาผมคนเดียวครับ ทุกๆคนมานะครับ ทุกลมหายใจทุกเวลาก็มีแต่ภรรยานะครับ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง โอ้ยกำลังคิดเพลินๆ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นรบกวนความคิดอีกแล้ว อ่ะ ฮัลโหล มีอะไรก็ว่ามา นี่ท่านลูกค้า พวกเราคือจะเอายังไงกับพวกเราครับท่าน จะให้พวกเราทำอย่างไร ผมก็ตอบกลับไปว่าพวกคุณเดินทางเข้าประเทศนี้ ได้หรือเปล่า ถ้าได้ก็ตามมาอารักขาแบบเดิมนั่นแหละ เพิ่มเติมผมจะจ่ายให้อีก10เท่าของค่าตัว แต่ต้องไม่มีเหตุการณ์ที่ไม่มีความปลอดภัยกับครอบครัวของภรรยาของผม คือจะจ่ายวันต่อวันนะครับ ว่าไงครับ ถ้าทำได้ก็บินมา แล้วก็มาทำสัญญากันเลยนะครับจบแค่นี้นะครับ ผมก็วางโทรศัพท์ลง เดี๋ยวครับ ลูกค้า พวกเราขอปรึกษากับเจ้านายก่อนนะครับ ถ้าได้เรื่องยังไงก็จะรีบติดต่อกลับมา ก็แล้วแต่พวกคุณเลยนะครับ จบผมก็วางสาย ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แค่กาดกับองครักษ์คือนอกเครื่องแบบของทางนี้ก็มากพอแล้ว แต่ผมในฐานะผู้นำครอบครัว คือตอนนี้ก็ยกตัวเองเป็นผู้นำครอบครัวไปก่อนนะครับ ไม่รู้เขาจะเอาด้วยหรือเปล่า ต้องดูแล support ช่วยเหลือคุณภรรยาและลูกๆอย่างดี ฮ่าฮ่า อันนี้คือ ผมกลับมาจากห้างแล้วนะครับ กลับมาก็มีการซื้อวัตถุดิบในการทำอาหารมามากมาย คืออาหารนั้นแพงมากนะครับ แพงกว่าน้ำมันรถยนต์ อีกนะครับ ที่นี่ คือค่าไฟฟ้าถูก ค่าน้ำมันรถถูกมาก ค่าน้ำก็ถูก แต่ค่าอาหารคือแพงมากนะครับ มันเป็นอาหารที่นำเข้าทุกอย่าง บ้านเราพริก1ขีด5บาทที่นี่1ขีด20บาทครับ อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะครับ ทองยังถูกเลยนะครับ พวกทองพวกเพชรพวกพลอยนี่คือแบบถูกมาก คือข้าวผักผลไม้แพงแพงมากนะครับผม ตัดมาครับ ผมจะเล่าถึงงานที่ผมทำนะครับ ผมก็มีทีมงาน แล้วก็มีงานที่ต้องวิจัย เป็นพืชที่ทนต่อสภาพอากาศในประเทศนี้นะครับ แล้วก็ปรับปรุงดินที่เป็นทรายๆนะให้กลับมาปลูกพืชได้เช่นเคยนะครับ ฟังดูไม่ยากแต่ก็ยากนะ มาฟังชีวิตประจำวันต่อครับ บ้านมีบ้านให้นะครับ ให้อยู่ฟรี บ้านก็มีอยู่1ห้องนอน1ห้องน้ำบวกห้องอาบน้ำไปในตัว1ห้องครัว1ห้องโถงครับ อ๋อ มีโรงจอดรถด้วย มีรั้วรอบขอบชิด มีทหารคอยเปลี่ยนมาอารักขาความปลอดภัยเหมือนนักโทษยังไงอย่างนั้น ผมก็คิดไปเองนะ พูดเล่นๆนะครับ ผมทำอาหารทานเองครับ ทำความสะอาดบ้าน ซักเสื้อผ้าเองหมดทุกอย่างนะครับ ส่วนมากก็มีข้าว อ๋อ ไม่ใช่ครับ พูดผิด ข้าวและผักผลไม้ เครื่องปรุงทุกอย่างส่วนมาก จะเป็นพ่อแม่ของผมนะครับ ส่งมารวมๆแล้ว ก็คือทุกอย่างนั่นแหละครับ คือนำเข้าแม้กระทั่งรถยนต์ก็นำเข้ามาจากบ้านของผมเอง ผมมีทีมงานอยู่6คนครับ เป็นคนของประเทศนี้นะครับ เจอตอนที่พวกเขามาสมัครเป็นคนงานปลูกพืชผัก ผู้ชายที่นี่ทำงานผู้หญิงดูแลบ้านและลูกก็คือผู้หญิงไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากบ้านนะครับ ออกมาก็ต้องปิดหน้าปิดตามิดชิด มันเป็นธรรมเนียมของที่นี่เนาะ ผมทำงานเสร็จผมก็แบ่งข้าวสารผักให้พวกคนงานนะครับ พวกเขาดีใจมากมากกว่าได้เงินเดือนเองนะครับ คือเงินเดือนเนี่ยทางรัฐบาลเขาจะจ่ายให้นะครับ ก็ไม่ทราบว่าได้เท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เคยถามเนาะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา แต่พอได้ผักกับข้าวสารอาหารแห้งจากผมนี่ดีใจมากเลยนะครับ ดูแสดงออกนอกหน้ามาก แล้วก็ขอบมาจับเหมือนมาจับมือขอบคุณแบบโอ้โหกราบไหว้ยิ่งกว่าเทวดาอีกนะครับ คือทางบ้านผมคิดจะมาเปิดก็คือจะมาเปิดการค้าที่เนี่ย แต่ผมบอกไปว่าไม่ต้องมันจะยุ่งยากใจกันเปล่าๆ คือไม่อยากจะบอกว่าที่นี่ก็เป็นประเทศของภรรยานะ เดี๋ยวภรรยารู้จะไม่ให้เข้าประเทศเปล่าๆนะครับ ทางบ้านก็เข้าใจครับ ก็ไม่เคยพูดถึงอีกเลยเนาะ นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ก็คือที่แจก ข้าวของให้พวกคนงานนะครับ 6 คน ต่างก็ทำงานอย่างตั้งอกตั้งใจกันมากมาก ผมก็บอกว่าต้องซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็สามัคคีปรองดองกันงาน ไม่งั้นผมก็จะไม่รับเข้าทำงาน ก็คือทำงานแบบโอเคตามที่ผมพูดไว้ คือ มันเป็นอย่างนี้ครับ มันไม่มีคนทำงานนี้แล้วนอกจากผม ก็เพราะว่ามันไม่มีเงินเดือนให้นะครับ ไม่มีอะไรให้เลย ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าน้ำมันรถ ค่าน้ำค่าไฟเราต้องจ่ายเองหมด ก็มีแต่บ้านพักเท่านั้นนะครับ คือบ้านฟรี รวมทั้งตัวผมและทีมงานรวมกันก็7คนครับ นับตั้งแต่นั้นผมก็แจกข้าวสารผักผลไม้ทุกๆ3วัน เหตุผลก็คือทางบ้านผมจะส่ง ขึ้นเครื่องบินมาทุกๆ3วันนั่นเองครับ ส่วนตัวของครอบครัวเรา มันเป็นเครื่องบินส่วนตัวของครอบครัวเราเองนะครับ เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ พวกเขาก็แบบ ได้ผักผลไม้ไปเลี้ยงดูครอบครัวเนาะ ครอบครัวของเขามีกี่คนกี่คนก็คือเขาไม่ต้องลำบากแล้ว คือมีเงินมีทองก็แบบ ก็ไม่สามารถซื้อหาได้มันแพงมากนะครับ แล้วพวกเขาเนาะเป็นพนักงาน เนี่ยจะได้เงินเดือนเท่าไหร่กันเชียว ดีไม่ดีก็ ซื้ออะไรไม่ได้เลยเนาะ ก็ประมาณนี้ละครับ มาถึงเวลาอาหารเย็นแล้วทุกคน ทางเนี้ยเขา ทานแค่2มื้อนะครับ มื้อเช้ากับมื้อเย็นอาหาร มันหายาก ผมทำอาหารทานเบาๆครับ ก็ข้าวผัดไข่ธรรมดานี่แหละครับ ทานคนเดียวนะ ทานเสร็จล้างจานอาบน้ำเข้านอนครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ทำงาน3วันหยุด4วันครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ขอตัวไปนอนกอดรูปลูกและรูปภรรยาต่อนะครับ ก็จบตอนที่ไหนละ จบตอนนี้ไปแล้วนะครับ อ๋อ จบตอนที่10แล้วนะครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันกับตอนที่11นะคะ ต้องมาลุ้นว่า ลูกๆกับพ่อเนี่ยจะเจอกันตอนไหนนะคะ ตอนนี้แบบลูกๆก็ค่าตัวแพงนะ <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ